ราดลงไปเลยจ้ะ โอ้ สองสาม สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาค่ะ มื้อนี้ได้ส้มบักม่วงค่ะพี่น้อง เบิ่งราดเรียบร้อย อุ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งน้ำจิ้มค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ตอนปลาแดกมานำ มีเทิงอันบักม่วงบ้านเฮาธรรมดา บักม่วงกรอบๆค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็บักม่วงป่าค่ะพี่น้อง ใส่นำกันเนาะ ทุบเอาจ้ะ มีอันหัวหอมนำอยู่ทางอันอยู่ข้างหลังค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากับน้องเด้อค่ะเด้อ เพิ่นอยากกินนำค่ะพี่น้องค่ะ มาจากโรงเรียนพอดี ไปค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ขออนุญาตใส่มือค่ะ ตอนใหญ่ๆไปเลย โอ้ย เป็นไง กรอบเนาะ ร่วมมากเลย ขออนุญาตใส่ตอนอันปลาแดกหน่อย คุยลงไปเลย ไหวปะ ส้มสุดยอด เป็นยังไง ยำมากเผื่อ โอ้ย อีพ่ออีแม่ โอ้ย ส่วงบ่บัดนี้ หิวน้ำบ่ ไปกินน้ำบ่ ไปกินน้ำก่อน เออ ไป อันนี้บ่ได้ว่าสิเฮ็ดให้เพิ่นกินค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดมาแบบเผ็ดๆ สิตั้งกล้องปัดมาโรงเรียน มาจากโรงเรียนพอดี ขอกินนำบัดนี้ มะม่วงป่า ของหากินยากจ้ะ คุยใส่เลย ไป คุยใส่ตอน สุดยอด เนี่ยเลยน้องหนู ว้าย ยับใส่จักหน่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวอะ มาอีกแล้วพี่น้อง จ้า น้ำจิ้มหลายๆ ให้กินน้ำมันจะปวดท้อง สวง สวงวะดาม ยับมาดีๆ คือมืดแท้ละฮะ ไว้มา เอาไปไว้บ่ต้องกิน จิ้มหน่อยๆ เนี่ย ซื้ออันพริกขั่วอยู่ตลาด นึกว่ามันสิบ่เผ็ดพี่น้อง ปกติซื้อมามันบ่เผ็ดก็เลยใส่ไปหลายๆ เอาเผ็ดเลย มะม่วงนี่นะ มันบ่ถืกบักพริกหลายนะ อันอื่นมันถืกบักพริกหลาย อิ่มแล้วบ่ ไปบัดนี้ อิ่มแล้วว่าซั่น เพิ่นอยาก เด็กน้อยน้องหนูมักกิน มักกินแฮงอันส้มบักม่วงเนี่ย เก้าอี้เพิ่น เอาจูก่อน ไปพี่น้อง ส่วงหวะดีคัก บาดพี่น้อง พอเลยเด้อ ส้มโพดโพ บาดพี่น้อง มื้อนี้กันกินส้มมะม่วงนะจ๊ะเนาะ มะม่วงป่ากับมะม่วงนี่ล่ะ มะม่วงบ้านเฮาธรรมดานั่นล่ะ เบิ่งแจ่ว แจ่วปลาแดกต่อนจ้ะพี่น้องจ้า กินหมดบ่หมดก็ขอโทษขออภัยนำค่ะพี่น้องค่ะ กินเท่าที่เฮากินได้เนาะ กินพอแปลว่าแก้ส่วงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแบบง่วงๆค่ะมื้อนี้ ก็เลยจัดเมนูนี้ค่ะ พอดีมีอยู่ในตู้เย็นนะคะเนาะ ยามนี้ก็สิเป็นยามมะม่วงป่าค่ะ มันก็จะออกช่วงประมาณเดือนกุมภามีนาเนาะ มะม่วงป่าค่ะพี่น้องค่ะ 1 ปีมีแค่ครั้งเดียว ฤดูเดียวค่ะพี่น้อง นั่นละค่ะ อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ